ก็วันนี้นะคะขอ รีวิวนิดนึงแต่อยู่ใกล้ๆนี้เห็นไหม
อืม ไม่เห็นมั้ง
ไม่เห็นไม่เป็นไรปิดต้นถ้าโอเคอันนี้คือตัวอย่างเอกสารพูดอย่างนี้แล้วกันเราเอาเอกสารของ
ใช่ ตรงนี้
หน่วยงานราชการไหม
อืม
มาเล่าให้ฟัง
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ปกติชาวบ้านเขาไม่สอนกันหรอกเนาะไม่บอกกันด้วย แล้วก็บางที่บางโรงเรียนก็ดูแล้วอึนแล้วมึนงงกันไปหมดเนาะ
ใช่
มึนงงกันไปหมดโอเคก็เด็กๆหลายๆคนถามว่าเอกสารอันไหนที่จะเอาไปรับรอง
อ่า
ของกรมศุลตอบในฐานะของโรงเรียนเนาะ
อืม ค่ะถ้าเราเอาไปรับรองกงสุลเนี่ยนะก็คืออย่างอื่นก่อนอื่นเนี่ยก็คือเอกสารของตัวเราเนาะก็เป็นพวกบัตรประชาชนทะเบียนบ้านอะไรเงี้ยค่ะนี่คือ basic แล้วก็จะมีในส่วนของอาจจะมีตรวจประวัติอาชญากรรมเนาะ
สูจิบัตร
ใช่แล้วก็สูจิบัตรถ้ายิ่งใครที่ว่าเปลี่ยนชื่อเป็นนามสกุลมาอันนี้ต้องใช้ใบจริงต้องใช้ใบจริงนะคะแนบไปด้วยแล้วก็ใช้ภาษาอังกฤษด้วยไทยอังกฤษทุกอย่างไทยอังกฤษหมดเลย
ก็ตรวจประวัติอาชญากรรมก็ต้องแนบมา
ใช่ค่ะต้องแนบไป
ไม่งั้นจะขอรับรองไม่ได้
ใช่
นะคะ
อืม
แล้วก็คีย์สำคัญส่วนใหญ่เราจะมี2อาชีพที่คนไทยไปใบนวดใบอาหาร
อ่าใช่
มีคนถามเยอะมากเยอะแบบเยอะมาก ใบนวดใบอาหารส่วนใหญ่เนี่ยถ้าการเรียนของเด็กเนี่ยเขาอยู่ราชภัฏสมมติว่าเขาจบจากราชภัฏเขาจบจากอาชีวะเขาจบจากอะไรที่มันเป็นของรัฐอ่ะ
อืม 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 ใช่ค่ะ
อันนั้นไม่ต้องซีเรียสว่าจะจบจากไหนไม่ต้องมีใบก่อตั้งโรงเรียนแต่ถ้าเกิดว่าเขาจบจากเอกชนทั่วไปคือหมายความว่าอย่างโรงเรียนอยู่ในเอกชนทั่วไปก็คือ
อืม ใช่ ใช่ อืม
เหมือนของเราอ่ะ
ใช่เหมือนอย่างเงี้ยค่ะเป็นใบเกียรติบัตรอะไรเงี้ยเนาะ
เกียรติบัตรเราไม่เอารับรองนะ
อืม แทบจะไม่ได้เลย
ใช้ไม่ได้แต่ว่าประกาศนียบัตร
อืม อ่าต้องเป็นใบประกาศ
เอาประกาศมาแต่ว่าขอปิดชื่อด้วย
อ่าถ้าเป็นใบประกาศ ได้
ปิดชื่อคนนะแต่ว่าไม่เปิดชื่อโรงเรียนได้
อ่าสมมติว่าอย่างนี้ อ่า อ่าอย่างนี้
อันนี้คือได้
ได้
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เอกสารของโรงเรียนท่าน
ใช่
เอกสารของโรงเรียนแต่ละโรงเรียน
ต้องมี
คือถ้าเขาไม่ได้ไปรับรองคือหมายความว่าโรงเรียนต้องไปรับรองที่กรมศุลอีก
อ๋อใช่ใช่ ใช่ค่ะ
คือถ้าโรงเรียนไม่ได้รับรองลายเซ็น2ชั้นพูดอย่างนี้
อืม อืม
<laughs> สีเขียวร็อก เอกสารทุกคนคุณต้องขอหนังสือก่อตั้งโรงเรียนขอหนังสือลายเซ็น
พวกใบหลักสูตรอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้อง
ที่อนุมัติ
อืม
บางอันของเอกสารนวดก็ ไม่ได้บาง
บางอันก็ใช้ไม่ได้
ออกจากบางที่ไม่ได้เลยนะคะในการรับรอง
ใช่ค่ะ
เพราะว่าบางที่นั้นไม่ได้ขอใบอนุญาตถูกต้องมา
อืมใช่ค่ะ
สองบางที่คือไม่มีใครบอกคุณจนกระทั่ง คุณเจอกับตัวแล้วก็
เพิ่งมารู้เพิ่งมา
เพิ่งมารู้แล้วก็พูดอะไรก็ไม่รู้พูดไปเลยแหละ
<laughs> ใช่
คือเราเจอเยอะมากนะคะดังนั้นเนี่ยคือหรือไม่โรงเรียนก็ปิดไปแล้ว
อืม
ถ้าโรงเรียนปิดไปแล้วก็เอกสารนั้นก็อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นการรับรองอย่างอื่นใช้วิธีการอย่างอื่นในการรับรองแทน
ใช่ อืม
นะคะเพราะว่ากงสุลเขาก็ไม่ได้รับรองเอกสารไปเรื่อยเนาะ
ใช่ค่ะเขาก็มี
การรับรองเอกสารรับรองมันจะรับรองเป็นยังไงเอาตัวอย่างเอกสาร
อ๋ออ่ะ ถ้ารับรองสมมติว่าอันนี้คือเอกสาร ใบตำรวจอันนี้ใบตำรวจเนาะด้านหลังอะค่ะเขาจะระบุแบบนี้มาแล้วก็เป็นลายเซ็น ที่เขารับรองไว้
อ่ะ ใช่รับรองว่าเป็นของจริง
โอเค ใช่ค่ะ
รับรองว่าเป็นของจริงแต่เป็นใบติดใบเลย
จะเป็นใบติดติด ใช่ติดไว้เลยว่าเราได้รับรองแล้ว
แต่เป็นใบนวดไม่ติด
ก็
ใบประกาศนวด
ถ้าเป็นฉบับภาษาอังกฤษอะค่ะอันนี้คือภาษาอังกฤษเนาะด้านหลังก็จะมี
อ๋อใบ
ใช่
ภาษาอังกฤษตอนเช้าไปถ่ายใบประกาศไทย
ใบประกาศไทยจะไม่มีแต่ใบภาษาอังกฤษจะมีติดไว้
อ๋อ โอเคจะมีติดไว้นะคะ
อืม
อันนี้คือเล่าแบบเล่าแล้วกันเนาะแล้วก็
อืม
ด้วยความที่ว่า เราเจออะไรงงๆเยอะมาก อ่ะ
อะไรที่เพิ่งเจอครั้งแรกมันก็จะเหวอหน่อย
คือแบบ แล้วเวลาบางที่เวลาเขาส่งเอกสารให้เราอ่ะ
อืม
เขาก็ไม่พูดกับเราหมดเนาะบางทีเราก็งงงต่ออีกว่า แบบนี้ก็ได้เหรอแบบนี้ก็ได้เหรออะไรอย่างเงี้ยกว่าจะรู้อันนี้คือเล่าให้ฟังในเคสที่เราไปโรงเรียนเนาะ
กว่าจะรู้ อืม ใช่ค่ะ
แล้วก็เอกสารอะไรที่ใช้ได้เอกสารอะไรที่ใช้ไม่ได้บ้างดังนั้นเนี่ย
อืม ใช่
คือการเรียนเนี่ยเลือกเรียนกับโรงเรียนที่ รับรองชีวิตจะดีกว่านะ
อืม
พูดตรงๆนะ เพราะว่าแบบพอเสร็จเนี่ยเอกสารถ้ารับรองแล้วเนี่ยก็ส่งเฉพาะใบประกาศเลย
ใช่ค่ะมันสบายละ
แล้ว ใช่ใช่ก็คือแต่ถ้าเกิดว่าโรงเรียนที่เขาบางทีเขาไม่ได้รับการรับรองหรืออะไรอย่างเงี้ยเราต้องไปขุดเอกสารเขามาอีกอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
ใช่ต้องไปขอเขา
คือถ้าเขา ไม่ให้ก็ไม่ให้
อืม
ทำไมฉันต้องให้หนังสือก่อตั้งเธอด้วยล่ะ
มันก็จะหนึ่งสองสามสี่
มันเคยมีเคสแบบนี้นะมันเคยมีเคสแบบนี้นะก็ว่างๆก็เล่าเรื่องเอกสารให้ฟังนะคะ
อืม
ขอบคุณมากค่ะ